ก็สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับผมเราจะมาผจญภัยในป่ากันพวกเราอ๋อจะรออะไรล่ะพวกเราไปกันเลยยูฮู หวัดดีจ้าฮะนี่คือใครเนี่ย <laughs> อ่ายีฟันมาเลยอ่าฮะไปพวกเราอาเจ๊อ้วนมาแล้วครับ ผจญภัยในป่าอาเจ๊ อาเจิงอาเจิงอ้วนมาแล้วอาเจิงอาเจิงอาเจิงอ่าฮะอ่าฮะอาเจ๊อาอาเจ๊อาโอเคแล้วล่ะอาเจ๊ข้ามสะพานพวกเรายังไงอ่าฮะตอนนี้ฉันอยู่ป่าไหนเนี่ยอ่าฮะป่าไหนก็ไม่รู้อาเจ๊เขาบอกว่าป่าลึกลับอ่าฮะลับมาก <laughs> อ๋อมีกบด้วย <laughs> อับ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 อ่าหวัดดีเพื่อนอาเจ๊ค่อยๆไปอาเจ๊อ้าว เพื่อนเป็นไรอ่ะฮัลโหลอาเจ๊ <laughs> อาเจ๊งใจเย็นดิเพื่อน <laughs> อาเจงอาเจงอ่าฮะต้นไม้ต้นเบลิ่มเลยพวกเราอ่ามาแคมป์เฉยเลยอ้วน อาเจ๊กระโดดไปเลยข้ามเลยเนี่ยใบบัวอ่าฮะมาแล้วอาเจอาเจงอาเจงอ๋ออ๋ออ๋อเกือบละใจเย็นใจเย็นไปไปเจ็กไปโอเค สวยงามเฮ้ยเดี๋ยวโดนน้ำนะ อ่าฮะนี่เหมือนจะเป็นน้ำตกเลยนะพวกเราแต่ไม่ใช่พวกเราอาเจ อาเจอาใช่นี่ตรงนี้เลยน้ำตกอ่าฮะอยากเล่นจังเลย <laughs> ตกไปนี่คงจะตายแหละไม่ได้เล่นละอ้อน <laughs> ไปไปกันต่ออ่าฮะหนทางยังอีกยาวไกลวัดดีว่าไง <laughs> เขาบอกว่าไปทางนี้อ่าฮะ <laughs> อะไรเนี่ยงงไปหมดเลยพวกเรา <laughs> อาเจ๋ อ่าฮะอันนี้เหมือนว่าจะเป็นเขาเรียกนะนายพรานป่าหรือเปล่าพวกเราน่าใช่แหละอาเจ๋เย่โอเคไปเจ็คปอยอาเจ๋ง ไปกันต่ออาเจ๋อ๋อเป็นไงว่าไงน้องชายอ่าฮะน้องชายฉันรีบใหญ่เลยอาเจ๋อาเจ๋งอ๋อมีปีนขึ้นต้นไม้ด้วยพวกเราอ่าฮะอาเจ๋งานถนัดเลยแหละบอกเลยอ่าฮะเพราะว่าเป็นลิงอาเจ๋เจ๊กเจ๊กอ่าฮะสัญชาตญาณลิงจะออกอีกแล้วอาเจ๋ใจเย็นอย่าเพิ่งออกอาเจ๋ไปค่อยๆไปเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอะอ้าวอ่าฮะมัวแต่มองถ้ำฮัลโหล ไปกันต่อพวกเราอ่าฮะโน่นถ้ำอ่าฮะมีถ้ำด้วยเหรอแน่นอนเลยแหละอ่าฮะมาป่านี้มันต้องมีถ้ำอ่าฮะมันต้องตะลุยไปพวกเราเราต้องผจญภัยเลยแหละอาเจ๋ อาเจิงสวัสดีครับอ้วนมาแล้วแหละอาเจ๋เช็คไปก่อนเลยอ่าฮะ อาเจิงอาเจิงอาเจ๋ โอเคสวยงามผ่านแล้วแหละเย่โอเคอ่าฮะต่อไปนี่คืออะไรอ่าฮะนี่คือต้นอะไรเนี่ยฮัลโหลดอกอะไรเนี่ยฮัลโหล อาเจ๋ อาเจโอเคโอเค ปีนไปเลยไต่เชือกขึ้นไปอ่าเถาวัลย์ไม่ใช่เชือกอ้วน <laughs> โอเค ฮะฮะว่าไงน้องชายรอฉันด้วยสิ ไปทางไหนพวกเราอาเจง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 มาทางนี้ได้เลยอาเจ อาเจงอ้าวทางไหนอ่ะ เปล่าเกิดอะไรขึ้นอ้วน <laughs> ขึ้นไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่าปึงอาเจงอ๋อรู้แล้วแหละนี่ไงเขาให้เราเก็บนี่เลยอ๋อ นี่เลยที่รดน้ำต้นไม้รดก่อนละอาเจงรดน้ำอาเจอาเจอาเจอ่าฮ่าฮ่าอ่าฮะต้นอะไรเนี่ยฮัลโหล มันต้นทานตะวันเลยโตอย่างไวเลยฉันเพิ่งรดน้ำเมื่อกี้นี้เองอะไรเนี่ย เพิ่งรดน้ำเมื่อกี้นี้เองงอกแล้ว <laughs> ไปไปใจเย็นใจเย็นไปกันต่อเจ๊กไปแล้วล่ะอาเจสวัสดีครับไป เชือกอาเจ๊กอาเจ๊งอาเจ๊งอ๋อน้ำตกอาเจ อากาศมันร้อนเหลือเกินอยากจะเล่นเหลือเกินเย้อ๋อนี่ถึงไหนเนี่ยน่าทำเลยแหละทำอะไรเนี่ยหินเจียเจ๊ มาแล้วโผล่ไหนเนี่ย ทำหินเจียก็มาไปไปกันต่อไปน้องชายไปพร้อมๆกันอ๋ออาเจ อ่าฮะอ่าฮะค่อยๆไปอาเจ อาเจงอาเจ อาเจงเย้ อ้วนผ่านแล้วไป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 ใจเย็นๆใจเย็นๆฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยๆไปค่อยๆไปฮัลโหลอาเจฮัลโหลอาเจสายรัดมาแล้วแหละโอ้โหเกือบแล้วอย่ารัดเลยพอแล้วอ้วนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวมันตายอาเจค่อยๆไปอ่าฮะปีนอะไรเนี่ยขึ้นต้นไม้อ่าฮะนี่เหมือนต้นถั่วเลยอาเจอ่าฮะ อ้วนเป็นไอ้นี่หรือเปล่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ่าไม่ใช่ละคนละเรื่องแล้วอาเจไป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 แจ็คไปละอาเจงฮะอาเจโอ้โหตกไปนี่ข้างล่างนี่น่าจะเป็นลาวานะพวกเราอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะตกไปนี่ไม่เลยล่ะไอ้ เฮ้ยตรงนี้ก่อนหรือเปล่าเจ็คไปตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ก็ไปได้หรอ หรือเขาให้ไปสองทางพวกเราอ๋อนั่นแหละแล้วอ้วนไปทางไหนเนี่ยอ้วนเลือกไปทางนี้เออดีมากอาเจทำไมทางนี้มาดูยุ่งยากกว่าทางนั้นวะพวกเรา อาเจเหมือนมันมีสองทางหรืออะไรเนี่ยอ้วนงงหมดแล้วล่ะอาเจ เอาแล้วแหละเราต้องไปทางไหนอะ ทางนี้ละกันอาเจบีบดีกว่าอาเจ เฮ้ยพวกเราสงสัยทางนี้อาเจ ทางนี้มันก็มีอาเจ ทางนี้ก็ไปได้หรือเปล่าเออ เออเอา ไม่ได้แล้วว่ะไปทางไหนได้ไหมเนี่ยเอาแล้วแหละ เอาแล้วแหละอาเจ๋งอาเจ๋งอ้วนมั่วหรือเปล่าเนี่ย มั่วหรือเปล่าอ้วนนี่มันกลับมาทางเดิมหรือเปล่าพวกเราแน่นอนเลยแหละอาเจ๋กลับมาทางเดิมเฉยเลยงงเลย งงแล้วแหละอาเจ๋ อ้าวกลับมาทางนี้แล้วไงมั่วแล้วไอ้อ้วนมั่วทางแล้วพวกเราอาเจ๋เอาไงเนี่ยยอมตายไงอาเจ๋ มากันต่อพวกเราไปทางนี้โอ้โหอ้วนอ่ะมาถูกทางแล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องชายคนนั้นน่ะหัวน้ำเงินน่ะฮะ อ่าฮะให้พี่มาทางนี้พี่ก็เลยงงเลยแหละอาเจ๋งเฮ้ยเอาจะไปยังไงเนี่ยกดปุ่มล็อกไปแล้วล่ะอาเจ๋งโอ้โหมีปุ่มลับตรงนี้โอ้โหเจอแล้วล่ะไปแล้วล่ะรอดไหมเนี่ยฮัลโหลรอดไหมแล้วอาเจ๋อาจารย์โอเคโอ้โห มีเวลาหมดด้วยพวกเราต้องกระโดดไวๆเลยแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละต้องรีบเลยอาเจ๋ต้องรีบหน่อยนะพวกเราไอ้ตรงเนี้ยเวลามันหมดไวอาเจ๋อ่าฮะถ้าช้าหน่อยนั่นไงอาเจ๋ถ้าช้าหน่อยก็ตกน้ำเลยอาเจ๋ลาวาเลยแหละ <laughs> ลาวาเอาไปกินเลยไปไปไปใจเย็นๆใจเย็นๆฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้อ้วนมันมาอีกแล้วอาเจ๋งเจ๋งเจ๋งค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไปพวกเราใจเย็นโอเคสวยงามครับมา เจ๊โอเค อ้วนมาแล้วครับสวัสดีครับผมอาเจ๋งเจ๋งโอเคระวังนะระวังตรงนี้หน่อยโอเครอแล้วแหละ <laughs> รอแล้วแหละอาเจ๋สวัสดีครับไปทางไหนอะ <laughs> ชี้อย่างเดียวเลยเอาแล้วแหละ <laughs> เอาแล้วแหละเอ้ยทางนี้ไงโอ้โหไม่น่างงเลยอ้วนอาเจ๋งอาเจ๋งอ๋อมีสวิตช์อาเจ๋กดแล้วล่ะติ้งนอง ว้า แฮ่ มีเสียงเปิดนี่ด้วยถ้ำ <laughs> เสียงเปิดถ้ำอย่างตลกเลยอาเจ๋อาเจ๋ เย้เราโผล่ไหนเนี่ยพวกเราอ๋อเจ็คปอยแล้วอ้าวหวัดดีว่าไงน้องชายโอ้โหไม่รอพี่เลยฮัลโหลให้พี่หลงทางเนี่ยเราอะฮัลโหลหลอกพี่เฉยเลยอาเจไปทางไหนกันอาเจ เขาทำเฉยเลยอาเจเขาทำอีกแล้วไปอาเจหวัดดีอาเจอ่ะนั่นแหละอยากรัดอย่ารัดดิฮัลโหล อาเจงใจเย็นๆค่อยๆไปสิน้องชายเร็วพี่รอตามมาอาเจ แล้ว อาเจอยากจะรัดเองฮัลโหล บอกว่าอย่ารัดฮัลโหล ฮัลโหล มา แล้วตามฉันมาแล้วอ่าฮะเดี๋ยวพี่ชายจะพาไปเส้นชัยเองอาเจอาเจงไปเราสองคน <laughs> สรุปแล้วเราได้เพื่อนร่วมทางแล้วล่ะอาเจนี่เขามาพร้อมกันแล้วก็แต่เนิ่นๆเลยนะตั้งแต่เริ่มเลยมาค่อยๆมาเจ๋งตามมาโอเคตามพี่มาเลยแหละอาเจอ๋อ น้องแว่นผมน้ำเงินสุดหล่อโอ้โห นี่คืออะไรปลามังกรอ๋อหอยอ๋อหอยมันปลดขี้ปากแล้ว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 น้องชายเข้าไปเลย อ๋อมีพ่นขี้ปากด้วยอ่าฮะขี้ปากเป็นพิษหรือเปล่าเนี่ยขี้ปากเป็นไฟดิ <laughs> โดนไปทีก็อ่าฮะเดซมอเร่เลย ค่อยๆไปค่อยๆไปพวกเราอ้าวอ้าวฮัลโหล ใจเย็นๆสิน้องชายฮ่าฮ่าฮ่านี่อะไรเนี่ยบานาน่าไป เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวพี่ไปรอข้างหน้าแล้วกันอาเจ๊ตามมาแล้วอาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊ อ๋อ อะไรเนี่ยฮัลโหล เกิดไหนเนี่ยฮัลโหลโอ้โหเกิดหน้าถ้ำเลยงงเลยอาเจเมื่อกี้เราไม่ได้ checkpoint เหรอเนี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับวัง checkpoint ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ checkpoint นี่นะอ้าวน้องชายรอพี่ก่อนดิอ้าวหายไปแล้วน้องชายฉันอาเจไปแล้วล่ะอาเจงอาเจงอาเจงเฮ้ยรอพี่ด้วยฮัลโหลไปไหนแล้วน่ะอาเจไม่ใช่ว่าคิดว่าพี่ออกไปแล้วเหรออาเจอ่ายังอยู่ยังอยู่อาเจเออโอเคโอเครอพี่ด้วยพี่มาแล้วพี่ลืม checkpoint ฮัลโหล อาเจตรงนี้กล้วยห้ามโดนแน่เลยพวกเราค่อยๆไปค่อยๆไปปลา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 อ๋อนี่ลิ้นไก่แล้วเนี่ยอ่าฮะลิ้นไก่หรืออะไรเนี่ยฮะ อ่าฮะไปแล้วฮะอาเจ อ่าฮะอาเจโอเคโอเครอดแล้วเย้ อาเจ checkpoint ก่อนพวกเราโอ้โหกับดักอะไรเนี่ยฮัลโหลไปละอ๋ออ๋อเหมือนแบบว่าเป็นหนามกิ่งอ้าวน้องชายอีกแล้วเหรอเราอ่ะอาเจ อ่าฮะใจเย็นๆสิอาเจ ไปแล้วอาเจ checkpoint แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรวิ่งผ่านมาวะพวกเราอาเจลูกตุ้มอีกแล้วอาเจไปละอาเจหวัดดีหวัดดีหวัดดีไอ้อ้วนมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาเจเอ้าผมเห็นมีอะไรเลยวะ อ่าฮะไหนดูน้องชายฉันหน่อยให้ checkpoint ก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้ <laughs> ดูน้องชายก่อนแล้วน้องชายมาแล้วอาเจ มาแล้วฮัลโหลไปแล้วอาเจไปพร้อมกันอาเจ โผล่ไหนเนี่ยพวกเราอาเจ checkpoint ก่อน checkpoint ก่อนเฮ้ยเช็คได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอ่าฮะทำไมไม่เช็คอะเช็คแล้วมั้งโอเคโอเคอ่าฮะรอพี่ชายด้วยสิน้องฮัลโหล อาเจอ่าฮะไอผมน้ำเงินหน้ารอนี่ไม่รอพี่เลยฮัลโหล อาเจพี่หาคนร่วมทางไปด้วยกันเนี่ยฮัลโหลเราต้องไปด้วยกันอาเจโอ้โหนี่อะไรเนี่ยน่ากลัวเนี่ยกับดักเลยเนี่ย ไปละอาเจ โอเคแล้วไงต่อวะ <laughs> เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเฮ้ยไปดิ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 อาเจรอก่อนรอก่อนอาเจงอาเจงอาเจงอ่าฮะจะลดน้ำอีกแล้วอ้วนเฮ้ยอาเจไปเลยแล้วอาเจเร็ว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 เย้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกับดักโหดนะเนี่ยโดนไปนี่อ่าฮะอ้าโอ้โหอ้าโอ้โหกระโดดได้เลยนี่นะไม่ต้องห่วงอาเจอ่าฮะอ่าฮะไอ้อ้วนมันหัวหมอนี่นะอ่าฮะพาน้องเขาตายเลย <laughs> โอเคนี่คืออะไรต้นไม้ยักษ์อาเจกระโดดไปเลยมันบอกว่าให้กระโดดไปบนต้นไม้ยักษ์ โอเคทางนี้แล้วไงต่อวะ เหินไปเลยเย้โอเคสวยงามพวกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาเจเอาแล้วแหละอันนี้จะไปยังไงเนี่ยอ้าว <laughs> ไปพวกเราไปกันต่ออาเจไปยังไงวะเนี่ยอ้วนงงเลยแหละอาเจงอ่าฮะขอให้ไปทางนี้อ้วนอ๋ออ้วนจะไต่ไปไหนนะอาเจน้องชายรอพี่ด้วย <laughs> เฮ้ยอาเจงอาเจงอาเจงอ้าวน้องชายฉันเล่นน้ำและร้อนอากาศมันร้อน <laughs> ผัดกันตายเลยผัดกันตายกันเลยพวกเราสองคน ไปละไปละอาเจิงอาเจยอาเจิงอาเจิงอ๋อไม่มีนายพรานนำทางเลยพวกเราจบแล้วอาเจ อ่าฮะไม่เป็นไรอ้าวพวกเราน่าจะเส้นฉายละอาเจ โอเคแล้วแหละมั้งน่าช้าละเย้พวกเราอ๋อ จนภัยในป่าอาจจะกึกกึยอ่าป่าอะไรเนี่ยอาเจอาจจะกึกกึยแล้วเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอป่าจำไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นป่าเจ๊กึกกึยแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้